กรอบใส่ถั่วหนึ่งจานเป็นกับ
ผมเอาผัดกะเพราปลากระพง
ครับ
ค่ะ
ไข่ดาว อันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ต้มยำครับ
ต้มยำ โอ้สบายสบาย อันนี้มีชื่อร้านไหมครับพี่ สุกี้ยกยอ อ๋อ สุกี้ยกยอ ถ้าอยากรู้ว่าร้านอยู่ไหนครับ ร้านอยู่ใกล้ๆครัวหยกเนาะ ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรเนาะพี่
ไม่ใช่ถนนอะไร
ถนนอะไรเอ่ย
ถนนหลังเมือง
เออ ถนนหลังเมือง ตัดชัยมหาเข้ามานี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค อือหือสุดยอด อันนี้ของเจ้าไหนครับพี่ข้างนอกเหรอ
ข้างนอก
โอ้โห หมูกรอบก็มีเว้ย มีทุกอย่างเลย
พริกแกงหมูกรอบใส่ถั่วแล้วก็หยก
เอาผมเอาด้วยเป็นสองพริกแกงหมูกรอบครับ ใส่ถั่ว
ครับ
นี่ครับ ร้านสุกี้ยกยอครับ อยู่ที่ถนนหลังเมืองครับ ด้านนู้นชัยมหาครับ แล้วก็ถนนหลังเมืองนี่ตัดด้านนี้ครับ ก็ at สุกี้ยกยอ we gonna have lunch here นี่ครับ ผมสั่งเป็น fish basil and also crispy pork with Thai curry.
ของน้องก็ลงมาไม่เอา
สองครับสองเลย
เอาสองเลย
เปิดทุกวันไหมครับพี่
หยุดวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ ขายดีไหมครับพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับ
อืมก็จะทำเป็นจานเป็นจานไว้อย่างนี้เลยเนาะ อ๋อของเขาเป็นกับ
ครับ
ร้านเนี่ยอยู่ในหลืบนิดนึงครับ For the restaurant, I think it's hard to find, but if you have any question, please ask me. I will answer them. มันจะเข้ามาในหลืบหลืบหน่อยนึงอ่ะ อันนี้ถนนศรีจันทร์นะ เส้นนี้ศรีจันทร์นะศรีจันทร์ Road ศรีจันทร์ Road and you have to turn left into the small soy. It's really hard to find, but it's good.
ตักเองครับผมโอ้ขอบคุณมาก ๆ เลย น่าอร่อย เผาปลา ให้ดูนิดนึงครับ นี่ นี่เป็น fish basil นี่ครับ มีไข่ดาวด้วย fried egg and this is um crispy pork fried with um Thai curry. See that? อร่อย กินกับซอสศรีราชาครับ Eat with chili sauce. อื้อหือผมชอบ อร่อยครับ It's not too spicy. หมูกรอบอร่อย อื้อหือ It's crispy with um crispy pork. อร่อยมากครับร้านนี้สุดยอด อื้อหือไม่รู้กินสามจานหมดไหมพริกแกงหมูกรอบอร่อยมากครับ For uh, crispy pork with Thai curry พริกแกงหมูกรอบ So good. I like it. ชอบพริกแกง Next, fish basil. Mm. Tastes good. อันนี้อร่อยจริง เดี๋ยวไปสั่งสั่งเพิ่มสาม พี่ผมเอาเอาแบบเมื่อกี้เพิ่มที่หนึ่ง
เอาไหน
พริกแกง
แกง แกงผัดกรอบ
อ่า แต่ไม่ใส่พริกหยวกนะครับ เอา ผสมปลาด้วยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับพิเศษเลย
ครับ
อร่อยมาก
โอเคครับ
ติดใจ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนกแม่งมากินข้าวกู นกแอบมากินข้าวผมครับ The bird stole my food. เป็นไรปะวะ นกมันกินเผ็ดได้เหรอผัดกะเพราไม่น่ากินได้ I don't think bird can eat spicy.
ผมไม่ชอบพริกหยวกเลย I don't like green chili. มาแล้วครับ ออกจากเตาร้อนๆ นี่ครับเป็น Thai curry with fish, crispy pork, crispy pork here, green beans, chili, basil, and that's it. เชิญรับประทานครับ โอ้โห อื้อหือ อร่อยมาก It's a little bit salty, a little bit spicy. It's flavorful, I think. อื้อหือ แซ่บหลายครับสุดยอด หมูกรอบอร่อยจริง I recommend crispy pork. Recommended.
สะใจ Are you hungry? Or are you full? Two thumb up. Check the bill. เก็บตังค์เลยครับ
ครับเก็บตังค์เลย
หนึ่งห้าห้า อร่อยจริง สุกี้ยกยอ กี่ปีแล้วพี่ปีปีที่เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นนะ
สวัสดีค่ะทานอะไรคะ กะเพราไก่ทอดไข่ดาวหนึ่งกล่องหรือหนึ่งจานคะ หมูทอดราดข้าว
ขอบคุณนะครับ
สักยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ
Thanks for watching. It's about one hundred fifty-five baht or it's about five five dollar. Only five dollar. Very good food, very good taste. Please subscribe to get more new video. Okay? Bye bye.